โยโยโย่ หายจากการทำคลิปไปนานนะครับ คลิปนี้จะมา เรียกว่าแชร์ประสบการณ์ก็แล้วกันนะครับ ไม่ได้มาสอนหรือว่า มาให้คำแนะนำความรู้โดยตรงนะ ตามคำเตือนที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ว่านี่คือ ข้อมูลจากประสบการณ์ของผมนะครับ เท่าที่ผมศึกษามาแล้วก็พบเจอด้วยตัวเองเกี่ยวกับเรื่องปัญหาของผมร่วงนะครับ ย้ำนะครับว่า ในผู้ชายในเพศชาย คือในเพศชายเนี่ย พออายุสักประมาณแบบ 20 ขึ้นหรือประมาณ 25 เนี่ยนะฮะมันจะมีสภาวะที่ผมเนี่ยบางคนนะครับมันเริ่มร่วงบางคนอาจจะแบบกินเข้าไปเป็นง่ามอย่างนี้ หรือว่าร่วงเป็นไข่ดาวกลางหัวอย่างเงี้ยเริ่มแบบเป็นวงเล็กๆ แล้วก็ขยายหรือบางคนคือบางทั้งหัวเลยนะครับ ก็ผมร่วงในผู้หญิงผมอาจจะไม่ค่อยรู้สาเหตุนะ เพราะว่าไม่ได้ศึกษาแล้วก็ไม่ได้เจอประสบการณ์โดยตรงนะครับ แต่ว่าคลิปเนี้ยผมจะมาบอกว่าประสบการณ์ของผมเนี่ยเจออะไรมาบ้าง แล้วก็ใช้วิธีการรักษาแบบไหนมาบ้างนะครับ ที่แบบบางคนอาจจะสงสัยว่าแบบเฮ้ยใช้ยาอะไรรักษาทาอะไรบ้างนะครับ พี่ปลูกผมอะไรเป็นยังไง เดี๋ยวจะตอบให้ภายในคลิปนี้หมดเลย แต่ว่าอาจจะค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรจะพยายามเล่าสั้นๆ แล้วก็ให้มันแบบกระชับไปไวๆนะครับ ผมเนี่ย เส้นผมของผมนะครับมันเริ่มร่วงเนี่ยตอนอายุประมาณ23มั้งพออายุประมาณ23เนี่ยผมเริ่มแบบตรงเนี้ยมันเริ่มมีตรงกลางผมเนี่ยเริ่มแบบตรงขวัญนะครับ มันเริ่มแบบบางเห็นเป็นวงเลยเว้ยคือปัจจุบันน่ะก็ยังบางอยู่นะเห็นนะตรงกลางหัวเงี้ยแต่ว่ามันก็แบบก็ค่อยๆบางอ่ะก็ตามอายุอ่ะนะครับ ตอนนี้ก็30ละ ผมเริ่มร่วงตอนอายุ23นะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยคือไม่มีหนวดเคราอย่างนี้เลยนะไม่มีเคราอย่างนี้เลยนะไปดูคลิปแรกๆได้นะครับในช่องผมอ่ะย้อนไปดูเลยว่าในคลิปแรกเนี่ย BODY HERO ที่ลงอ่ะหน้าผมยังเป็นแบบละอ่อนอยู่เลยอ่ะแล้วก็ผมก็ยังไม่บางนะครับทีนี้เนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นตรงตอนนั้นเนี่ยผมอายุ23ใช่ไหมเมื่อก่อนคือผมไว้ผมแล้วก็จะผูกจุก เป็นผมแบบทรงเขาเรียกทรงอะไรวะทรงท็อปฝรั่งเขาเรียกว่า top knot อ่ะคือรวบผมแล้วก็ไว้จุกตรงเนี้ยแล้วก็มัดหนังยางอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นตอนนั้นผมร่วงเนี่ยก็เริ่มแบบนอยแล้วว่าเฮ้ยผมมันร่วงจากอะไรวะมันค่อยๆบางค่อยๆบางนะครับแล้วก็บางจนเป็นสามเหลี่ยมเงี้ยคือตรงเนี้ยนะเมื่อก่อนไม่ได้ปลูกผมนะครับเมื่อก่อนไม่ได้ปลูกผมคือมันบางแบบเห็นหนังหัวเลยเว้ยพอมันบางเห็นหนังหัวผมก็เริ่มแบบเฮ้ยเริ่มสงสัยแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาผมร่วงผู้ชายมันเกิดจากอะไรนะครับผมก็ไปรักษาหลายที่มากๆนะครับไปรักษาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคลินิกโรคผิวหนังสถาบันที่แบบเกี่ยวกับเส้นผมนะครับหรือเป็นพวกโรงพยาบาลที่ในพันทิปอ่ะในพันทิปเขาคุยกันว่าที่นี่เนี่ยรักษา เรื่องอาการผมร่วงในผู้ชายหมอคนนี้คนนี้อะไรเนี่ยผมไปหามาแล้วนะก็ได้คำตอบมาเบื้องต้นว่ามันเป็นสภาวะที่เขาเรียกว่าผมร่วงจากกรรมพันธุ์นะครับหรือว่า จะให้พูดเป็นภาษาแบบ ศัพท์ทางการเขาเรียกว่า male pattern นะครับ male pattern เนี่ยในผู้ชายนะคือมันจะเป็นเขาเรียกว่าลักษณะ เด่นในเพศชายนะครับหรือว่าอัตลักษณ์เด่นในเพศชายมีอะไรบ้างนะครับเพศชายอัตลักษณ์ที่มันเด่นคืออะไรเสียงใช่ป่ะเสียงอาจจะทุ้มเสียงหนาเสียงใหญ่กว่าเพศหญิงแล้วก็จะมีเส้นขนตามตัวมีหนวดเครา แต่พอโตขึ้นเนี่ยนะครับผมมันจะเริ่มบางเป็นอัตลักษณ์เด่นในเพศชายนะเรื่องของหัวล้านผมบางเนี่ยนะครับแล้วก็มีเส้นขนตามตัวอย่างเงี้ยหนวดเคราเห็นป่ะเด็กๆเราจะไม่มีพวกหนวดเคราหรือเส้นผม พอเราเริ่มอายุมากขึ้นเงี้ยบางคนจากหนวดเคราน้อยๆก็จะมีหนวดเคราเต็มหน้าอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็จะร่วงนะครับเหมือนพี่ก๊อฟ Fucking Hero เงี้ยที่ผมเขาบางแต่เคราเขาเยอะนะครับผมว่าอนาคตผมก็น่าจะเป็นแบบนั้นน่ะนะฮะคือมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงอ่ะ <laughs> ถามว่าเฮ้ยมันมีวิธีรักษายังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์วิธีการรักษาให้แต่เบื้องต้นน่ะคือจะให้รู้ก่อนว่ามันเป็นธรรมชาติในผู้ชายนะครับไอ้เรื่องผมร่วงเนี่ยคือบางคนร่วงเป็นตัว M ตรงเนี้ยเว้าเข้าไปแบบกินเข้าไปแบบครึ่งหัวอย่างเงี้ยบางคนคือเปิดมาแล้วแบบโหหัวแบบเหมือนหัวล้านอ่ะหัวเถิกเปิดแบบอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะครับหรือบางคนอย่างผมเงี้ยตรงเนี้ยคือจะบางบางไปเลยเห็นนะเนี่ยตรงเนี้ยบางไปเลย ก็พอตอนนั้นเนี่ยก็ไปรักษาใช่ไหมครับรักษามีวิธีการรักษาอะไรบ้างผมจะบอกงี้ว่าผมเนี่ยลองมาแบบโอ้โหสุดยอดเลยคือแรกๆก็แบบลองเป็นพวกเซรั่มก่อนที่มันขายอยู่ในเน็ตเนี่ยขวด100 200ครับผม ค้นพบว่าเซรั่มเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันสำหรับผมนะอันนี้สำหรับผมนะเซรั่มมันเป็นแค่สารอาหารน่ะเป็นแค่สารอาหารเหมือนแบบ เหมือนมันปลายเหตุอ่ะคือมันจะมีพวกอะไรนะส่วนผสมต่างๆที่แบบมันจะทำให้ผมเรางอกขึ้นแต่เชื่อไหมว่าไอสาเหตุจริงๆมันมาจากอะไรมันมาจากสิ่งที่เขาเรียกว่า DHT นะครับตัว DHT เนี่ยมันเป็นฮอร์โมนเพศชายเป็นฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยที่เขาเรียกว่าอะไรวะ มันถูกแปลงเป็น dihydrotestosterone มั้งอะไรประมาณนี้นะครับคือเอาง่ายๆว่าฮอร์โมนเพศชายเราอะเราผลิตจากไข่ใช่ป่ะจากไข่ของเราเนี่ยไข่ของผู้ชายอะแล้วมันก็จะกลายเป็นตัวไอ้ DHT เนี่ยตัว DHT เว้ยมันจะไปเขาเรียกว่ามันจะไปแบบ ไปพัฒนาพวกอัตลักษณ์ที่มันเป็นจุดเด่นของเพศชายอย่างพวกเล่นกล้ามอย่างเงี้ยต้องการตัว DHT เว้ยเพื่อที่จะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันแบบมันโตได้มันแข็งแรงฮะแต่ว่าไอ้ DHT ที่ส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะไปเกาะอยู่ตามแบบไอ้หนังศีรษะเนี่ยมันทำให้อะไรรู้ป่ะมันทำให้ ตัว เส้นผมของเราเนี่ยโดนไอ้ DHT เนี่ยบล็อกเอาไว้เนี่ยคือพอเวลาแบบ สารอาหารอะไรเงี้ยนะหรือว่าพวก การไหลเวียนเลือดเนี่ยนะครับมันจะค่อยๆแบบลดลงลดลงลดลงอ่ะเส้นผมของเรามันก็จะ ค่อยๆ เล็กลงบางลงบางลงแล้วก็หลุดร่วงคือง่ายๆคือมันไม่แข็งแรงอ่ะเพราะว่ามันโดนไอตัว DHT เนี่ยแบบเกาะเอาไว้ตามจุดต่างๆในแล้วแต่ว่าลักษณะกรรมพันธุ์ของบางคนเป็นยังไงบางคนเว้าตรงนี้บางคนตรงนี้แต่ว่าตรงพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยที่ DHT มันเล่นงานอ่ะมันจะบางนะครับพวกปลูกผมเขาเลยเอาเส้นผมตรงท้ายทอยอ่ะ มาปลูกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเส้นผมไอ้ตรงข้างๆตรงเนี้ยหรือตรงท้ายทอยอ่ะ มันจะไม่โดนตัว DHT ตรงนั้นเนี่ยเส้นผมมันจะมีความแข็งแรงนะครับแต่ว่าไอ้ตรงเนี่ยไอ้ตรง ข้างหน้าหรือว่าข้างบนเราเนี่ยถ้ามันบางปุ๊บเนี่ย มันจะค่อยๆร่วงไปแล้วก็เส้นผมมันจะเล็กลงเล็กลงจนรูขุมขนเนี่ย มันจะปิดนะครับพอมันปิดปุ๊บเนี่ย หัวเราจะเป็นเงาอ่ะหัวเงาหัวล้านไปเลยนึกออกป่ะคือเส้นผมมันไม่สามารถขึ้นได้แล้วรูขุมขนมันปิดนะครับคนหัวล้านเขาเลยแบบเป็นหัวเป็นเงาเลยนึกออกป่ะมันจะไม่มีแบบเป็นแบบ หัวเทาๆถ้าเกิดว่าหัวเทาๆอย่างเงี้ยแสดงว่าเรายังมีรูขุมขนอยู่นะครับมันก็บางคนเนี่ยบางช้าบางเร็วก็ขึ้นอยู่กับลักษณะทาง กรรมพันธุ์แต่ละคนนะครับเรื่องของการรักษาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีค่อนข้างหลากหลายนะครับผมจะ แยกเป็นหลักๆให้แล้วกันเท่าที่ผมรักษามานะมีอะไรบ้าง จากเซรั่มเนี่ยแล้วผมรักษายังไงต่อก็ตอนนั้นเนี่ยผม ของผมมันเริ่มบางแล้วแล้วก็ ได้สปอนเซอร์นะครับได้สปอนเซอร์ที่เป็นโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซตอนนั้นนะครับก็ ชวนผมไปปลูกผมก็ตอนนั้นเนี่ยโหแบบตรงเนี้ยบางแบบเป็นสามเหลี่ยมเลยเว้ยคือแบบเห็นหนังหัวเลยนะแต่ตอนนี้คือแบบว่ามันก็ยังบางอยู่นะครับเพราะว่าผมคืออย่างนี้บางคนเนี่ยจะคิดว่าปลูกผมแล้วเนี่ยผมไม่จะกลับมาดกดำเท่าตอนที่แบบเราผมแน่นๆเลยมันไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันถูกจำกัดมันจะถูกจำกัดจำนวนเส้นผมของเราเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า ตัวกราฟเนี่ยมันจะเป็นตัวรากผมที่ถอนมาจากท้ายทอยอ่ะ บางคนกราฟหนึ่งมี 1-3 เส้นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นแบบพวกฝรั่งหรือคนที่เขาเส้นผมหนาๆเนี่ย graft หนึ่งเขาจะมีแบบ อาจจะ1-4 เส้น หรือว่าค่าเฉลี่ยต่อ graft หนึ่งอาจจะมีเยอะ 3 เส้น 4 เส้นนะครับแต่ว่าอย่างของผมอะ graft หนึ่งของผมมีแบบไม่เกิน 3 เส้น 1-2 เส้นซะส่วนใหญ่นะครับการที่เราย้ายไอตัวรากผมอะย้าย graft จากตรงเนี้ยมาปลูกตรงเนี้ยนะครับมันก็ไม่ได้แบบว่าทำให้ผมของเราแบบ กลับมาดกดำนึกออกปะมันก็เวอร์ไปอย่างนั้นอ่ะเพราะว่าเราจะถูกจำกัดในการ ย้ายเส้นผมจากตรงเนี้ยเขาจะประเมินโดยหมอนะครับโดยหมอที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านของเส้นผมเนี่ยเขาก็จะดูให้เราประเมินให้เราว่าไอ้พื้นที่ที่เราล้านหรือว่าผมร่วงผมบางเนี่ยมันควรจะ ปลูกประมาณเท่าไหร่นะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจปลูกผมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับก็ ไปรักษา ไปปลูกผมมาตรงเนี้ยใช้ไปประมาณ 2,000 graft นะครับก็จริงๆเนี่ยมันยังมีพื้นที่อีกเยอะนะครับผมว่าน่าจะมีสัก 4,000 graft อะถึงจะแบบเริ่มแบบดูแบบดำแน่นๆตอนนั้นก็ใช้ประมาณ 2,000 graft นะครับคุณหมอแบบเหมือนให้ลองดูก่อนนะให้ลองดูก่อนว่า2,000 graft ผลเป็นยังไงแล้วก็ฉีด PRP 1 ครั้งนะครับPRP 1 ครั้งที่ตรง กลางหัวเนี่ย PRP มันจะเป็นแบบเขาเรียกว่า เหมือนกับเอาเลือดของเราเนี่ยไปปั่นกับพลาสมาแล้วก็ฉีดเข้าไปเพื่อที่จะทำให้แบบไอตัวพวกเซลล์รากผมเนี่ยมันฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่ง พอไปปลูกผมมาเนี่ยก็โอเคเลยเรียกว่าโอเคเลยนะครับแต่ว่า ในระยะยาวนะครับถามว่าผมมันจะร่วงไหมมันก็มีตัวที่มันโดนตัว DHT อยู่อ่ะมันยังมีอยู่นึกออกปะแต่ไอตัวที่มันย้ายมาเนี่ยรากผมที่มันย้ายมาจากท้ายทอยอ่ะ มันก็แข็งแรงไงมันก็ไม่ค่อยร่วงแล้วนะครับแต่ว่าไอตัวเก่าๆที่มันยังอยู่ตามเนี้ยมันก็ร่วงทีนี้ถามว่า ใช้วิธีการรักษายังไงต่อนะครับวิธีการรักษาเนี่ยผมก็ลองไอตัวยานะครับมันจะมียาอยู่2ชนิดที่ เป็นยากินกับยาทานะครับยากินเนี่ยเขาเรียกว่า finasteride เป็นยาที่จะไปบล็อกนะครับไอตัว DHT อ่ะที่มันเกาะหนังศีรษะเราเนี่ยนะครับเป็นยาที่ในวงการรักษาผมร่วงนะครับ เขาใช้กันในเพศชายนะครับตัวเนี้ยจริงๆมันเป็นยาที่รู้สึกว่าจะใช้รักษาต่อมลูกหมากมั้ง ใช้รักษาต่อมลูกหมากแต่ว่า ถ้าใช้รักษาผมร่วงเนี่ยคือเขาจะมีโดสอยู่ เขาจะมีโดสให้กินวันละประมาณ1มิลลิกรัมก็จะมียี่ห้อต่างๆนะครับก็ลองไปหาดูนะก็ใช้ตัวเนี้ยนะครับกินวันละครั้งหรืออะไรประมาณนี้นะอันนี้ผมไม่ได้แนะนำนะเว้ยแต่เท่าที่ผมศึกษาแล้วก็ดูในเคสส่วนใหญ่นะครับว่า finasteride เขากินกันยังไงคือหลักๆมันจะไปบล็อกตัว DHT นะครับที่เป็นสาเหตุหลักๆเลยนะครับที่ผู้ชายผมร่วงแต่ว่าตัวโดสเนี่ยบางคนกิน1มิลลิกรัมไม่ได้นะครับอย่างของผมเนี่ยผมกิน finasteride ไม่ได้เลยเพราะอะไรรู้ป่ะ finasteride มี side effect นะครับ finasteride มี side effect ที่ เรียกว่าเป็น side effect ที่ไม่พึงประสงค์มากที่สุดคืออะไรรู้ไหม พอมันไปบล็อก DHT ปุ๊บไอตัว DHT เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ น้องชายผู้ชายอ่ะแข็งตัวได้เต็มที่นะครับคือของผมอ่ะกินเข้าไปปุ๊บแบบประมาณเม็ด2เม็ดอ่ะคือรู้เลยอ่ะรู้เลยคือแบบแม่งฟิวอ่ะ มันกำลังเป่าอยู่เงี้ยมันฟิวกลางทางเงี้ยมันก็ใช่ปะผู้ชายอ่ะคือถ้าแบบให้เลือกจริงๆอ่ะว่าผมร่วงกับน้องชายไม่แข็งตัวมันก็ตัดสินใจพอจะตัดสินใจได้แต่ผมบอกงี้ว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะครับมันไม่ใช่ทุกคนบางคนกินวันละ1มิลลิกรัมอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับ บางคนอาจจะลดปริมาณมา 0.5 มิลลิกรัมแล้วก็ไม่เกิดผลกระทบอะไรนะครับแต่ของผม ผมลองมาส่วนใหญ่ผมลองมาแล้ว1มิลลิกรัม 0.5 0.25 ผมโดน side effect หมดผมก็เลยไม่กินนะครับก็ต้องจำใจนะว่า ร่างกายของเราเนี่ยมันไม่ตอบสนองกับยาตัวนี้มันโดน side effect พยายามลดโดสละนะครับพยายามลดโดสพยายามกินวันเว้นวันอะไรเงี้ยสลับไปสลับมาก็โดน side effect นะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่า ทุกคนจะต้องเป็นแบบนี้นะเว้ยอันเนี้ยก็ผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครรักษาผมร่วงแล้วอยากกิน finasteride อาจจะไปถามหมอถามผู้เชี่ยวชาญทางแบบทางเส้นผมทาง โรคผิวหนังหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับไปถามแบบให้หมอให้แพทย์เขาดูแล้วก็แนะนำแล้วก็ติดตามผลเราดีกว่านะครับถ้าลองเองก็อาจจะเสี่ยงหน่อยแบบผมอะนะฮะ ตัว finasteride เนี่ยจริงๆแล้วควรจะใช้คู่กับตัวที่เรียกว่า minoxidil นะครับ minoxidil เป็นยาที่ใช้ รักษาผมร่วงอีกตัวหนึ่งนะครับ minoxidil เนี่ยมันจะมีแบบกิน แต่ผมไม่ค่อยแนะนำแบบกินเท่าไหร่เพราะว่า minoxidil เนี่ยมันมี side effect ที่จะทำให้ ขนเนี่ยมันขึ้น สมมุติว่าเราใช้ภายนอกใช่ป่ะเราใช้ทาบนหัวอย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้ตัวเส้นผมของเราเนี่ย มี เขาเรียกว่าอะไรไปขยายหลอดเลือดไปขยายหลอดเลือดบนหัวแล้วเนี่ยจากการที่แบบตัว DHT มันบล็อกใช่ป่ะ มันก็จะไปขยายหลอดเลือดดำอะไรพวกนี้ให้มันมีสารอาหารไปเลี้ยงมากขึ้นประมาณนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็คือเรากิน finasteride ใช่ป่ะเพื่อเคลียร์ DHT แล้วเราทา minoxidil เพื่อให้ตัวหลอดเลือดของเส้นผมเนี่ยมันขยายมันมีสารอาหารเข้าไปกินได้ มันมีสารอาหารเข้าไปกิน มันมีสารอาหารเข้าไปสู่เส้นผม นะครับก็มันก็จะเป็นเหมือน combo คู่กันนะฮะแต่ว่าไอตัว finasteride ที่เป็นไอตัว minoxidil ที่เป็นแบบกินน่ะ พอเรากินเข้าไปเราควบคุม side effect มันไม่ได้ฮะขนมันอาจจะขึ้นตามใบหน้านะครับผมเคยกินอยู่แล้วขนมันขึ้นตรงหูเว้ยแล้วผมก็เลยแบบไม่กินต่อนะครับก็เลยเอามาใช้ทาภายนอกดีกว่านะฮะอย่าง finasteride ไอตัวพูดผิดบ่อยชิบหายเลย ไอตัว minoxidil นะครับผมเคยเอามาทาหนวดแล้วที่ผมรีวิวในคลิปอ่ะนั่นแหละนะครับผมใช้ตัว minoxidil แต่ว่า กรรมพันธุ์ของผมเนี่ยคือผมมีขนอ่อนบนใบหน้านะครับแค่แบบอยากให้มันเติบโตผมก็เลยทาไอตัว minoxidil นะครับก็เลยแบบมีหนวดเคราเต็มหน้าเลยคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำรีวิวไว้ให้นั่นแหละจริงๆ minoxidil เนี่ยนะครับมันเป็นยารักษาผมร่วงนะครับเขาจะใช้ที่ความเข้มข้นแบบ 5% 5% เนี่ยก็ บางคนก็ระคายอยู่นะบางคนระคายนะครับก็ใช้ทาบนหัวนะครับแต่ว่าถ้ามาทาเกี่ยวกับหนวดเคราเนี่ยผมแนะนำว่าอาจจะใช้บางๆก่อนนะครับไม่งั้นมันจะคันอ่ะ ทีนี้เรารู้แล้วว่า วิธีการรักษาเนี่ยการปลูกผมอย่างเดียวเนี่ยแน่นอนว่า ผมมันจะขึ้นไหมมันขึ้นนะครับแต่ว่ามันไม่ได้หยุด ทำให้ผมร่วง เพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยมันก็ต้องคู่กันนะครับปลูกผม กินยาทายา และอีกอันนึงก็อาจจะเป็นเรียกว่าสระผมนะครับสระผมเนี่ยก็ตัวสระผมเราจะใช้แชมพูที่เขาเรียกว่าคีโตโคนาโซลนั้น แบบ 2% นะครับมันก็จะมียี่ห้ออย่างบ้านเราจะมียี่ห้อไนโซลอนอ่ะดังๆอ่ะเป็นแบบขวดสีขาวฉลากสีแดงๆนะครับลองไปหาดูไนโซลอนนะครับก็ใช้สระผมเพื่อที่จะลด เพื่อที่จะลดนะครับ <laughs> ลด DHT บนหนังศีรษะของเราเนี่ย นะฮะก็ใช้ยาสระผมแต่ว่าผมรู้สึกว่ากลิ่นมันจะแบบเหมือนแบบกลิ่นยาหน่อยอ่ะ <laughs> มันจะไม่ค่อยหอมเหมือนยาสระผมทั่วไปนะครับแต่ถ้าเกิดใครผมร่วงหนักๆนะ ผมแนะนำให้ ใช้นั่นแหละไอตัวไนโซลอนสระผมนะครับแล้วก็กินยาทายาควบคู่กันไปไอตัว finasteride กับ minoxidil เนี่ยผมอยากให้ทุกคนแบบไปหาข้อมูลต่อนะหรือว่าถ้าเกิดไปรักษาตามคลินิกผมร่วงโรงพยาบาลหรืออะไรเงี้ยปรึกษาผู้เชี่ยวชาญปรึกษาหมอว่าควรใช้โดสประมาณเท่าไหร่นะครับก็อย่างตัว minoxidil เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาจะให้ทาวันละ2ครั้งเช้ากับเย็นครั้งละประมาณแบบ1 ml อ่ะตัวหลอดมันอ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บหยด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 ให้ทั่วแล้วก็นวดนวดนวดให้มันซึมเข้าหนังศีรษะนะครับส่วนการรักษาอื่นๆเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีอีกนะที่ผมเคยรักษาก็อย่างเป็นตัว PRP นะครับตัว PRP ผมเคยมารักษาแยกเหมือนกันแต่ว่าคือแบบอยากรู้ไงว่าถ้าเกิดเรา PRP อย่างเดียวเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับก็ตัว PRP เนี่ยเขาจะเจาะเลือดเรานะครับเจาะเลือดเราเข้าไปสักส่วนหนึ่งอ่ะหลอดใหญ่ๆเลยแล้วก็เอาไปปั่นกับตัวพลาสมานะครับเป็นแบบ หลอดเป็นน้ำสีแบบ เป็นพลาสมาสีเหลืองๆอ่ะแล้วก็ฉีดให้ทั่วบริเวณที่ผมเราร่วงเนี่ยฉีดตัว PRP เข้าไปนะครับมันก็จะไปซ่อมแซมไปรักษาในส่วนที่ผมมันร่วงนะครับก็ตัว PRP เนี่ยก็แต่ละพวกคลินิกปลูกผมเขาก็จะมีโปรมีอะไรเนี่ยก็ลองดูนะครับ คือผมก็ไม่ได้รู้ลึกเรื่อง PRP นะแต่เท่าที่รู้อ่ะก็คือ บางที่ก็จะแบบเข้มข้นมากอาจจะ 3-4 ทิวอะไรอย่างเงี้ยบางทิวคือเหมือนเป็นหน่วยความเข้มข้นอะไรมันประมาณเนี้ยเท่าที่ผมเคยศึกษานะบางที่ก็แค่ทิวเดียวนะครับคือทิวเดียวเนี่ยมันอาจจะลดการร่วงได้ช้าหน่อยแต่หลักๆเนี่ยเอาเป็นว่า PRP เนี่ยมันก็ช่วยระดับหนึ่งแต่ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยการรักษาผมร่วงเนี่ยมันต้องใช้หลายๆอย่างประกอบกันเลยเว้ยคือหลักๆเนี่ยถ้าเกิดคุณมีงบปลูกผมนะปลูกผมเดี๋ยวนี้รู้สึกราคาจะลดลงมาแล้วนะเมื่อก่อนเนี่ยแพงมากๆนะครับเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะแสนขึ้นไปถึง 200,000 เดี๋ยวนี้ก็ยังมีราคานี้อยู่นะครับบางที่ก็จะเป็นแบบเทคโนโลยีที่ใหม่หรือเป็นเทคโนโลยีที่แบบว่ามันเอามาจากต่างประเทศอะไรเงี้ยราคามันก็ค่อนข้างแพงแต่ว่า ในคลินิกที่แบบที่ผมเท่าที่ผมเห็นนะก็จะมีหลักหมื่นบ้างก็มีนะแบบอาจจะอยู่ประมาณ 4-5 หมื่นประมาณเนี้ยแล้วก็ไปจนถึง 80,000 นะครับก็ราคามันก็แล้วแต่ที่แล้วแต่โปรโมชั่นนะว่า บางคนเนี่ย <coughs> ร่วงน้อยมันก็อาจจะแบบไม่แพงมากแต่ถ้าบางคนแบบทั้งหัวเลยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแพงหน่อยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะปลูกกี่กราฟนะครับเราก็ต้องไปถาม คลินิกอีกว่าต้องไปประเมินว่า ผมแล้วเนี่ยควรจะปลูกกี่กราฟแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเท่าที่ผมศึกษาเท่าที่ผมดูนะครับ หลายๆ คลิปในของต่าง YouTube ต่างประเทศเงี้ยแล้วก็ศึกษาเองนะอย่างช่อง ผมอยากให้ไปดูมากเลยนะ ช่อง More Hate More Date นะครับเดเล็กเนี่ยเขาเป็นแบบเขาเป็นเหมือนนักเคมีอ่ะนักเคมีนักวิจัยที่แบบ พูดเกี่ยวกับเรื่องผมร่วงอ่ะ hair loss อ่ะในช่อง YouTube นะครับเขาจะแบบกล้ามใหญ่ๆหน่อยแล้วก็มาพูดเรื่องเกี่ยวกับผมร่วงเนี่ยเขาบอกว่า วิธีที่ดีที่สุดในการรักษาผมร่วงนะครับก็คือนั่นแหละ ใช้ finasteride นะครับ minoxidil แล้วก็แชมพู ketoconazole แต่ถ้าเกิดใครมีงบก็ปลูกผมก่อนปลูกผมก่อนถ้าเกิดว่าผมมันไม่ขึ้นแล้วนะบางคนคือแบบตรงเนี้ยมันเว้ามันเนียนไปแล้วมันไม่มีรูขุมขนแล้วไอ้อย่างเงี้ยมันขึ้นใหม่ไม่ได้มันต้องปลูกผมพอปลูกผมเสร็จปุ๊บเราก็ใช้ตัวยารักษานะครับยากินยาทาแล้วก็สระผมประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีงบเหลือก็อาจจะ PRP เสริมได้เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเราแบบเราใช้หลายวิธีรักษาร่วมกันเนี่ยผมเราก็จะกลับมา หนากลับมาฟูกลับมาแบบไม่หัวล้านนะครับคือมันก็ต้องลงทุนเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันจะต้องแบบเราจะต้องต่อสู้กับกรรมพันธุ์ของเราเองอ่ะ ต่อสู้กับธรรมชาตินึกออกว่าเหมือนคนที่เขาไม่อยากแก่เขาก็ต้องไปทำอะไรไป ใช้ growth hormone ไปใช้สเต็มเซลล์อะไรที่มันแบบต้านความแก่นึกออกว่าซึ่งมันก็ไม่ใช่ถูกนะครับการรักษาผมร่วงมันก็เช่นกันนะที่ผมมาแชร์คลิปในวันนี้คือแบบโอ้ยค่อนข้างยาวแล้วนะครับก็เป็นประสบการณ์ที่ผมไปรักษามาผมไป ปลูกผมแล้วก็ลอง พวก ทั้งหลายที่มันรักษานะครับก็หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าผมเคยลองนี่เหมือนกันนะที่แบบใส่วิกอ่ะ โกนตรงกลางใช่ป่ะแล้วก็ใส่วิกไอ้ที่มันทากาวทาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ตอนนั้นเนี่ยผมแค่อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงวะก็โอเคอ่ะก็พอไปลองทำใช่ป่ะคือเขาก็จะเอาตัวผมเนี่ยโหผมสั่งแบบว่าใช้ผมแท้ทอใหม่ขึ้นมาเลยนะแบบหนาปั๊บเลยแล้วก็แปะลงไปปุ๊บ แต่ว่าใส่ได้อยู่ประมาณ3วันมั้งคือผมทนไม่ได้ผมเป็นคนที่ออกกำลังกายตลอดเวลาแล้วทีเนี้ยกาวอ่ะ พอเวลามันโดนเหงื่อโดนอะไรเงี้ยแม่งโคตรคันเลยแม่งโคตรคันคือแบบว่าโอ้โหสระผมมันก็นึกออกว่ามันจะดึงออกมาก็ไม่ได้เพราะกาวมันเหนียวมากนะครับผมก็ต้องแบบเกาเกาเกาสะสะสะแล้วนึกออกว่า น้ำที่มันแบบปนเหงื่อเงี้ยมันก็อยู่ในนั้นอ่ะมันก็ไม่ค่อยแบบสะอาดเท่าไหร่นะครับโอเคถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบหัวล้านแล้วแล้วแบบไม่มีผมแล้วอยากมีผมจะใช้วิธีการแบบใช้วิกแปะอย่างนั้นก็ได้นะมันก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งแต่ผมแค่แบบอยากรู้ไงก็หมดไปหลายหมื่นอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> ใส่ได้3วันพอละกูเลิกใส่ดีกว่าแค่อยากรู้แค่อยากรู้นะครับคือมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สร้างความมั่นใจให้ผู้ชายนะแต่ผมอยากจะบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผู้ชายนะครับคือพอถึงจุดหนึ่งอ่ะตอนแรกอ่ะตอนที่ผมเริ่มร่วงนะอายุ23อ่ะ ก็ รู้สึกว่าโอ้โหน้อยมากแบบ ประสาทแดกมากเวลาแบบใครทักอ่ะเฮ้ยผมมึงเริ่มบางแล้วนะเฮ้ย กินเข้าไปลึกแล้วนะอะไรเงี้ยคือพอเวลาใครทักทีนึงหรือแบบใครมาเห็นเงี้ยเราก็จะเสียความมั่นใจแต่ถามว่าจากอายุ23มา30อ่ะตอนเนี้ยผมเริ่มไม่สนใจแล้วเว้ยว่าแบบใครมันจะมองเรายังไงหรือว่าเฮ้ยมึงหัวล้านเหรอหัวบางเหรอก็เฮ้ยแล้วยังไงอ่ะก็ธรรมชาติกูมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับคือถ้าเรายอมรับมันได้เราอยู่กับมันได้เราก็ เขาเรียกว่าเราก็จะไม่ไปทุกข์ไม่ไปทุกข์เพราะคนอื่นอ่ะเราแค่ยอมรับว่า ก็กูเริ่มแบบหัวล้านแล้วอ่ะให้ทำยังไงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่อายุยังน้อยน้องๆที่อายุยังน้อยยังรักษาได้ก็อยากให้รักษาก่อนนะครับให้ศึกษาข้อมูลว่าการรักษาผมร่วงอะไรอย่างเงี้ยมันมียังไงบ้างสาเหตุของการผมร่วงมันคืออะไรนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมทั้งหมดที่ผมพูดมานี้นะครับผมแค่อยากให้ รู้ว่ามันมีทางเลือกในการรักษาแบบนี้แบบนี้แล้วก็ไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเป็นการ จะได้ไม่แบบเราจะได้ไม่แบบผมร่วงก่อนวัยแบบเร็วเกินไปนะครับบางคนร่วงตั้งแต่อายุ20ต้นๆเสียความมั่นใจรู้สึกว่าตัวเองเสียบุคลิกภาพอะไรเงี้ยก็ลองไปหาวิธี รักษาที่ตัวเองโอเคมากที่สุดนะครับผมไม่ได้บอกว่าการ ผมร่วงเนี่ยจะต้องปลูกผมอย่างเดียวไม่นะครับมันก็มีบางคนแค่แบบใช้ยาทาบางคนใช้ยากินคู่ยาทา ผมก็กลับคืนมาแบบหนาอะไรเงี้ยนะครับก็ลองไปเลือกกันดูนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็น option ในการเลือกนะครับในการปลูกผมของ คนที่ดูนะครับ ใครที่มีคำถามสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการปลูกผมเนี่ยก็มาถามกันได้นะ ผมว่าคลิปนี้ค่อนข้างยาวแล้ว เบื้องต้นก็ตอบไว้ให้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ใครที่แบบอยากจะลองใช้ตัวยาตัวอะไรเงี้ย ผมอยากให้ศึกษาเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ ในการที่แบบเราจะได้รักษาผมร่วงก่อนวัยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ครับ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไร แล้วก็มาเจอกันนะครับ ฝากติดตามด้วย สวัสดีครับ